ฮัลโหล สวัสดีครับ อยู่กับผมนะครับ DIS นะครับ โอเค ก็วันนี้นะครับ ก็แบบเป็นอะไรที่ถือว่าเซอร์ไพรส์ผมมากนะครับ ก็ประมาณว่าตอนเนี้ยผมกำลังหาข้อมูลนะครับที่จะทำเกี่ยวกับ Level 5 อันดับ 6 ของเมืองแห่งการศึกษานะครับ แล้วดันไอ Toaru.project เนี่ยมันลงคลิปมาเว้ย เราก็สงสัยว่ามันลงคลิปอะไรนะ สรุปนะครับ มันลงคลิปเป็น preview ตัวที่ 2 ของ Railgun ครับ ก็แบบไอ้เชี่ยงงเลยสัตว์ครั้งแรกว่าไอ้เชี่ย Railgun มันจะทำ preview ครั้งแรกผมคิดอยู่ในใจว่าไอ้เชี่ย Railgun มันจะทำ preview ไหมวะ อันนี้มีหลายเรื่องแบบช่วง part 2มันก็ทำ preview ออกมาหมดแล้วสรุปแม่งทำมาจริงเว้ย วันนี้ครับเดี๋ยวผมก็จะมาขยี้นะครับรายละเอียดเล็กๆน้อยๆนะครับใน preview ตัวนี้นะครับโอเคครับก็มาเริ่มกันเลยฮะในตอนแรกของ preview นะครับเราก็จะสังเกตได้ว่าจะมีการนำเสนอนะครับสิ่งที่เรียกว่าอินเดียโป๊กเกอร์นะครับซึ่งไอ้ไพ่อินเดียโป๊กเกอร์นี่นะครับก็เวลาถ้าเราเอาไพ่ใบนี้นะมาวางทาบบนหัวนะครับตอนนอนนะครับมันจะสามารถเปลี่ยนความฝันของคุณได้นะครับประมาณว่าไพ่ใบนี้นะครับมีความสามารถในการเปลี่ยนความฝันตามหัวข้อที่ไพ่มีนะครับประมาณว่าถ้าเรามีไพ่เนี่ยที่เปลี่ยนให้เราเป็นราชาอะไรเงี้ยถ้าเราไพ่ใบนั้นทาบเป็นหัวแล้วเรานอนนะครับเราก็จะฝันว่าเราได้เป็นราชา ก็จะอะไรประมาณนี้นะครับในซีนอินเดียโป๊กเกอร์นะครับก็มีตัวละครที่ถือว่าเซอร์ไพรส์ออกมานะก็คือโอกามิเพียสนั่นเองซึ่งไอโอกามิเพียสเนี่ยก็มีแบบโอกาสที่จะเป็นเลเวล 5 อันดับ 6 ของเมืองการศึกษานะครับก็ถือว่าเอามาโผล่แบบหล่อๆนะครับใน preview ด้วยนะฮะโอกามิเพียสคนนี้ ซึ่งซีนต่อมาครับก็จะเป็นการเล่าถึงเหตุการณ์นะครับที่เหมือนจะมีคนสามารถทำนายได้ว่าจะมีเหตุการณ์ต่างๆนะครับเกิดขึ้นตามสถานที่ของเมืองแห่งการศึกษานะครับแล้วก็จะเป็นการอธิบายว่าไอ้พลังทั้งหมดนี้นะฮะจะเป็นพลังของไอ้เจ้าหนูคนนี้นะครับซึ่งผมก็จำชื่อไม่ได้ว่าแม่งชื่ออะไรนะฮะก็เหมือนจะเป็นพลังพิเศษนะครับที่สามารถมองเห็นอนาคตได้นะครับซีนต่อมาครับก็จะเป็นแบบซีนของตัวร้ายนะครับที่จะโผล่มานะครับในช่วงหลังนะครับซึ่งเธอคนนี้ครับก็จะเป็นคนที่มีผมนะครับสีดำนะครับตัดกับสีขาวนะฮะแล้วก็ตอนที่ตัวเธอนะครับผมเหมือนเป็นผมร่วงออกไปนะครับแล้วก็แยกไปเป็นอีกคนหนึ่งนะฮะซึ่งตรงนี้ก็จะสังเกตได้ว่านะครับตอนท้ายของช่วงนี้นะครับก็คือแบบเหมือนเธอโดนตัดออกนะฮะแบบว่าหัวมันแหวะออกไปนะฮะก็มันจะเป็นการใบ้ในๆว่าเหมือนน้องคนนี้นะครับถูกทดลองอะไรบางอย่างนะครับก็ไปรอลุ้นในอนิเมะเอาแล้วกันนะครับ อันนี้ผมแบบว้าวแบบเซอร์ไพรส์มากนะครับก็คือแบบไอ้เหี้ยโคตรสุดยอดนะครับก็คือScavenger นั่นเองนะครับตอนนี้ Scavenger ได้กลับมาแล้วนะครับก็กลับมาในซีรีส์ของ Railgun นะฮะก็ตอนนั้นไปอยู่ใน Accelerator นะครับแล้วก็โดนหงอกซ่านะครับตบไปนะครับเรียบร้อยนะครับแต่ตอนนี้ครับก็มาโผล่ใน Railgun แล้วนะครับ โอเคครับซีนต่อมาเนี่ยจะเป็นซีนที่เฟรนด้านะครับกำลังกินอาหารนะครับกับคุณซาเตนนั่นเองนะฮะแบบว้าวน่ารักอ่ะเหี้ยคือเฟรนด้าน่ารักมากนะครับในซีนนี้เนี่ย แล้วต่อมาเนี่ยจะเป็นแบบการนำเสนอตัวละครนะครับที่มาจากกลุ่มของด้านมืดแห่งเมืองแห่งการศึกษานะครับก็คือกลุ่มสกูลนั่นเองนะครับซึ่งก็มีสมาชิกน้องใหม่นะครับซึ่งน้องคนนั้นก็มีชื่อว่าโยมิยะรักโกะนะครับซึ่งก็เป็นตัวละครที่อยู่ในกลุ่มของสกูลนั่นเองนะครับเดี๋ยวก็จะมีบทบาทนะครับที่น้องเขาได้ไปสู้กับเฟรนด้านะครับแล้วก็ผลแพ้ผลชนะก็เราดูในอนิเมะเอาแล้วกันนะฮะมันจะมีซีนที่คุโรโกะนะครับลอยอยู่บนฟ้าอยู่นะครับท่านผู้ชมจะสังเกตได้ว่ามันจะมีแว่นนะฮะซึ่งไอ้แว่นคุโรโกะตัวนี้นะจะเป็นแว่นที่อุเอฮารุนะฮะมอบให้นะก็ประมาณว่าจะเป็นแว่นที่สามารถทำงานหรืออำนวยความสะดวกให้กับคุโรโกะได้นะฮะประมาณนั้นนะครับแล้วก็มีซีนแอคชั่นนะฮะที่ มิโซกะเนี่ยสู้กับตัวอะไรบางอย่างนะครับที่มีผมสีขาวนะครับแล้วก็ตัวสีดำนะฮะก็รอรุ้นได้เลยฮะแล้วก็มีฉากยิง railgun สวยๆนะฮะ เป็นฉากปิดท้ายนั่นเองครับโอเคครับก็จบไปแล้วนะครับก็เป็นการขยี้อะไรแบบเล็กๆน้อยๆนะครับถ้าคุณชอบก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe นะครับถ้ามีอะไรจะ request หรือมีอะไรจะขอนะครับหรืออยากจะพิมพ์อะไรเล่นก็สามารถคอมเมนต์ได้ที่ข้างล่างเลยครับก็เจอกันคลิปหน้าครับสวัสดีครับ บ๊ายบายครับ